ไมล์ 4,000 โลเหมือนได้ป้ายแดงครับ กับ Nissan Almera พัน Turbo รุ่น EL ปี 2022 ได้สีดำหล่อๆ เข้มๆ แบบนี้นะครับ มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตให้รอบคันนะครับ ติดฟิล์ม ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับผมได้กุญแจ keyless นะครับ นี่คือสภาพแรกรับของตัวรถนะฮะรถยังไม่ได้ผ่านการล้างน้ำหรือว่าเอาไปปรับสภาพทำสปาใดๆนะครับผมดูสภาพภายในยังกริบๆแบบนี้ได้พวงมาลัย multifunction นะครับผม ตัว push start แล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะเบาะหนังสีดำสภาพตึงๆ แน่นๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาด เอาไปใช้งานกันต่อยาวๆ คันนี้ไมล์แค่ 4,000 ขายอยู่แค่ราคา 369,000 ฟรีดาวน์จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6,300 ใครสนใจนะครับ ไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มให้จบนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมมาผู้ติดตามทุกท่านนะครับกลับมาอยู่กับผมบอยเพชรยศกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับเป็นตัว Nissan Almera นะครับหลังจากเรือรอบที่แล้วเข้ามาแล้ว 1 คันสีดำเหมือนกัน วันนี้มีเข้ามาอีก1คันรอบที่แล้วไมล์30,000ใช่ไหมครับติดจองไปอย่างไวมาก วันนี้ผมได้ไมล์4,000 กิโลเมตรเท่านั้นมาฝากกันนะฮะคันนี้เป็นตัว Almera พัน Turbo นะฮะตัวรุ่น EL นะครับปี 2022 สีดำเหมือนกันเลยเหมือนรอบที่แล้ว แล้วก็ที่พิเศษคือขายราคาเท่ากัน 369,000 บาทเท่ากันนะครับผมใครที่ซื้อทีหลังตอนนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามาก ได้เลขไมล์น้อยกว่าแค่ 4,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคันนี้ผ่อนฟรีดาวน์ก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6,300 บาท ตลอดอายุสัญญานะฮะผ่อนอยู่ที่ 84 งวดนะฮะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79% นะฮะใครสนใจรถสวยเกรด A ดอกเบี้ยถูกๆนะฮะติดต่อมาได้ 083-131-8826 เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะฮะยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวรถเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้เองนะครับยังไม่ได้ผ่านน้ำผ่านการสปาใดๆมานะครับสำหรับเลขทะเบียนนะ2553 ตัวนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะไม่ได้เลขทะเบียนนี้นะครับเดี๋ยวทางเราเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพอีกทีนึงนะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวพาพี่ๆทุกคนนะได้เช็คสภาพดิบสภาพแรกรับของรถเข้าที่รับเข้ามานะเป็นเกรด A เป็นแบบไหนนะไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับผมดูกระจังหน้าของเขานะ เป็นงานรมดำแบบนี้นะดูสวยๆมากๆนะครับตัดกับตัวบอดี้รถที่เป็นสีดำนะแล้วก็กระจังหน้าเป็นรูปแบบตัว V นะสีโครเมียม ไฟหน้านะครับเป็น multi reflector ไฟเลี้ยวนะครับมาพร้อมในโคมเดียวกันเรียบร้อยนะสภาพไฟสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะสภาพใสปิ๊งเลยนะครับผม แล้วก็คันนี้เจ้าของเดิมติดตั้งในส่วนของสเกิร์ตมาให้รอบคันแบบนี้นะ สวยนะแล้วก็ดูหล่อดูเท่ขึ้นนะฮะดู แบบรถดูแบบมีมิติสวยงามมากขึ้นนะฮะไฟหน้าฝั่งนี้สภาพสวยใสสมบูรณ์ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะครับฝากระโปรงเหลี่ยมสันผิวพรรณคมๆสวยๆนะ คือเวลาเอาเคาะไปเนี่ยสีบางเดิมแบบนี้นะแสดงว่าฝากระโปรงเดิมไม่ได้ทำไม่ได้แกะเปลี่ยนไม่ได้ทำทรงทำสีใดๆมานะครับผมคันนี้รับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะฮะไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อนะครับผมซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังนะยินดีรับซื้อคืน 100% เต็มนะครับผมบริษัทของเราตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพดูรถตัวจริงได้เลยนะครับผมไม่สะดวกเดินทางมาดูรถตัวจริงนะฮะชมคลิปนี้ให้จบพาชมรายละเอียดทุกซอกทุกมุมนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 15 นะครับเป็น two-tone ปัดเงาลายนี้เลยนะครับส่วนยางได้เป็นของ Bridgestone ก็น่าจะเป็นยางที่ติดมาตั้งแต่ตอนเป็นป้ายแดงเพราะว่ายางเป็นปี 22 นะฮะ เป็นปี 22 ยางที่ติดมาตั้งแต่เป็นป้ายแดงอยู่แล้วแต่ ใช้งานไปแค่ 4,000 กว่าโลนะก็ถือว่าคุ้มนะเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะฮะสำหรับตัวยางเนี่ยถือว่าคุ้มมากนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ย ตกแต่งในส่วนของสเกิร์ตมาให้แบบนี้เลยนะฮะดูสวยดูหล่อนะครับผมกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะฮะฟิล์มนะติดให้แล้วนะฮะ ฟิล์มรู้สึกน่าจะเป็น 60 รอบคันเลยนะครับเพราะว่าดูจากความเข้มนะดูจากสายตาผมน่าจะประมาณ 60 รอบคัน นะแล้วก็มีในส่วนของคิ้วกันสาดติดให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับผม หลังคานะฮะสีบางเดิมโรงงานนะด้านบนนี่คือไม่ใช่รอยอะไรนะเป็นรอยขี้นกนะฮะรอยขี้นกเดี๋ยววันนี้น่าจะเอาไปล้างนะครับเดี๋ยวเอาไปทำสปาอีกทีหนึ่ง กุญแจได้ keyless เรียบร้อยนะครับ ปลดล็อกรถที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับเวลาเราพกกุญแจไว้ที่ตัวนะครับ สำหรับภายในเนี่ยสภาพกริบเลยนะนี่ภายในเนี่ยยังไม่ได้ปัดสภาพหรือว่าสปาใดๆนะครับดูตรงแผงประตู รอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบๆสวยๆประตูเดิมไม่ได้มีแกะเปลี่ยนมาร์คสีโรงงานอยู่ครบนะฮะวัสดุพวกนี้นะฮะเป็นวัสดุ soft touch นะ สภาพสวยไม่มีช้ำกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ central lock ปรับพับกระจกไฟฟ้ามีให้ครบนะฮะ ซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนหัวน็อตยังคมๆสวยๆแห้งๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ตามจุด mark สีแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบๆแป้นเบรกแป้นคันเร่งไม่มีรอยสนงสนิมใดๆนะครับเปิดฝาถังน้ำมันเปิดฝากระโปรงหน้ามีให้ครบนะครับผมแล้วก็ auto stop start เตือนกันชนด้านหน้าระบบการลื่นไถลนะครับระบบความปลอดภัยถือว่ามีให้ครบช่องแอร์นะครับเป็นแบบวงกลมทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับผมแดชบอร์ดด้านบนสีไม่มีซีดไม่มีจางนะฮะรถสวยไม่มีช้ำ นะแล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction พวงมาลัยสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะซ้ายมือรับสายวางสายได้ปรับระบบเครื่องเสียงได้นะครับผม แล้วก็เนี่ยครับดูด้านบนเนี่ยพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะพวกพลาสติกพวกนี้ยังไม่ได้แกะออกเลยนะยังกริบจริงๆเหมือนได้ป้ายแดงนะอันนี้เครื่องเสียงเดิมนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้ FM AM ได้หมดนะครับผมแล้วก็แอร์เป็นแบบอนาล็อกนะฮะใช้งาน ง่ายๆหมุนมือแบบทนๆเลยนะครับด้านล่างนะครับมี USB AUX แล้วก็ Power Outlet ให้ 1 จุดเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบนี้นะครับนี่นะสวยๆเลยมีมาพร้อมกับปุ่ม Push Start Engine นะครับอยู่ตรงนี้นะครับปุ่ม Push Start Engine แล้วก็ซ้ายมือเนี่ยเขาจะมีในส่วนของ Shift Lock เวลาแบบเราจอดแปะก็สามารถกดได้เลย ไม่ต้องหาอะไรมาจิ้มนะครับ เบาะหนังเรียบร้อยนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะเบาะสภาพสวยตึงๆแน่นๆเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับผมผิวสัมผัสค่อนข้างดีเบาะยังกริบอยู่เลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะ นะครับสติกเกอร์มอกเดิมนะครับแนบสนิทหัวน็อตประตูไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนนะครับสติกเกอร์เดิมโรงงาน mark สีตามจุดหัวน็อตอยู่ครบๆนะครับเลขไมล์แค่ 4,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคันนี้เหมือนได้ป้ายแดงนะฮะแต่ว่าราคาเพียง 369,000 ฟรีดาวน์ทำให้รถคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,300 บาทเท่านั้นนะครับถือว่าผ่อนถูกแล้วก็ได้เรื่องความประหยัดแน่นอนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเก็บป้ายก่อนป้ายรถเข้าใหม่รอปรับสภาพนะครับ เบาะด้านหลังสภาพสวยตึงเช่นเดียวกันนะฮะเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเอาไปใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับ ช่องด้านหลังมี USB ชาร์จโทรศัพท์มือถือให้1จุดนะครับเพดานนะฮะสวยสมบูรณ์นะครับ ซอกประตูตัวรถน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับ mark สีแต้มสีจุดหัวน็อตโรงงานอยู่ครบนะครับประตูเดิมไม่ได้แกะทำทรงทำสีใดๆนะครับผมนะครับตามซีลตามตะเข็บประตูต่างๆอันนี้คือเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับผมนะรับประกันนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมสนใจโทรมาได้ 0831318826 แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับชุดแต่งแบบนี้มาให้เลยนะฮะโคตรหล่อโคตรเท่ขึ้นนะครับผมแล้วก็ไฟเบรกด้านหลังเป็นงานแบบรมดำเป็น LED light guide นะครับส่องสว่างกลางคืนค่อนข้างสวย ไฟเบรกสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับโลโก้นิสสันอยู่ครบนะฮะ Almera นี่อยู่ครบนะฮะไม่มีหลุดหายไปไหน นะไฟเบรกสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับด้านท้ายจะตกแต่งในส่วนของสปอยเลอร์หลังมาให้แล้วก็กระจกด้านหลังมาพร้อมตัวไล่ฝ้ามีไฟเบรกรุ่นที่3ให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ อ่ะเปิดฝาท้ายดูนะครับ ที่เก็บสัมภาระก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรนะถึงจะเป็นรถแบบอีโคคาร์แต่ว่าที่เก็บสัมภาระแล้วก็ภายในค่อนข้างกว้างขวางพอสมควรเลยนะครับผมนะครับกระเป๋าเดินทางใหญ่ๆเก็บได้สบายนะครับ ดูโครงสร้างด้านในเนี่ยคือตรงๆสวยๆไม่มีรอยทำสีไม่มีรอยโป๊นะครับใดๆมาหรือว่าตัดต่อตัวถังช่วงล่างใดๆนะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับฉุกเฉินก็มีให้ครบนะฮะแม่แรงนะฮะล้อยางอะไหล่มีให้ครบนะครับภายในแห้งๆสวยๆแบบนี้นะครับ เม็ดอาร์ตเรียงตัวกันเป็นตับแบบนี้เลยแล้วก็ซีลซิลิโคนเดิมตะเข็บเดิมนะครับไม่มีรอยสนิมนะฮะหรือว่ารอยโป๊ทำสีใดๆมานะครับอันนี้คือแผ่นดำมันจะมีฝั่งขวาฝั่งเดียวแบบนี้เลยนะครับของเดิมโรงงานจะเป็นแบบนี้เลยนะถัดมานะฮะรางน้ำสปอร์ตเม็ดอาร์ตตรงนี้อยู่ครบนะฮะมันอาจจะมองยากนิดนึงนะครับด้วยความกลืนของตัวรถที่เป็น body สีดำนะครับผมแต่ว่าตรงเนี้ยผมเช็คแล้วรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบรถไม่ได้มีการชนหนักจากด้านท้ายมาแน่นอนนะสังเกตตรงฝากระโปรงไม่เคยแกะทำทรงทำสีหัวน็อตฝากระโปรงยังคมๆสวยๆไม่เคยแกะไม่เคยขันนะครับฝากระโปรงไม่เคยแกะทำสี นะฝากระโปรงหลังไม่เคยแกะทำสีแบบนี้เลยนะครับท้ายเดิมเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยรถเนี่ยที่ถ้ามีโอกาสชนเนี่ยก็มาจากด้านท้ายกับด้านหน้าครับถ้าเกิดแบบโอกาสชนจริงๆนะครับผมนี่แล้วก็ผิวพรรณแถบนี้เหลี่ยมสันสภาพสวยๆนะครับสีสม่ำเสมอกันไม่มีสีโดดนะครับผมแต่ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางทีล้อเนี่ยผมเห็นแล้วขัดใจคือล้อมันแบบสกปรกนะครับผมคือยังไม่ได้ล้างเลยแต่ว่าอยากให้ชมสภาพดิบจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าโอเคนะรถเราเอาเข้ามาเป็นประมาณนี้นะเกรด A เป็นแบบนี้เดี๋ยวล้างเสร็จปรับสภาพเสร็จเนี่ยคือมันจุกกิ๊บเลยนะครับสวยแล้วก็น่าใช้มากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเช็คอีก200กว่ารายการนะครับเช็คช่วงลงช่วงล่างของเหลวให้ก่อนปล่อยนะไม่ได้ปล่อยสภาพนี้นะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับ แผงประตูฝั่งนี้สภาพสวยไม่มีช้ำนะฮะซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนนะฮะมาร์คสีแต้มสีหัวน็อตครบๆแบบนี้นะครับประตูเดิมไม่ได้มีแกะทำสีนะฮะเช็คแบบละเอียดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็นี่ครับจุดข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือ สามารถปลดล็อกรถตรงนี้ได้ฝั่งนี้ได้นะครับปลดได้ทั้งสองฝั่งนะครับของประตูนะครับปกติแล้วบางคันจะมีแค่ปลดเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่ด้านหน้าแต่นี่คือปลดได้ทั้งซ้ายด้วยนะครับผม แผงประตูฝั่งนี้สภาพเดิมไม่มีช้ำนะครับเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบสวยๆ นะซีลประเก็นยางต่างๆสภาพสมบูรณ์ที่วางโครงวางแขนนะครับผิวสัมผัสค่อนข้างดี ซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนนะฮะมาร์คสีแต้มสีหัวน็อตโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้ นะครับบอกได้เลยว่าคันนี้สวยน่าใช้มากนะครับผมนี่ขนาดรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับเนี่ย นะครับดูรายละเอียดสวยมากมาร์คสีแต้มสีอยู่ครบๆแบบนี้หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ ใครสนใจรถสวยเกรด A นะครับผมไมล์แค่ 4,000 โลเท่านั้นนะครับติดต่อมาได้นะ 0831318826 โทรได้ add ไลน์ได้ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับถัดมาเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาเข้ามาดูห้องเครื่องกันนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็น 1,000 ซีซีนะครับแต่เขาจะมีตัวเทอร์โบด้วยนะครับเรื่องความประหยัดน้ำมันมีให้แน่นอนนะฮะคันนี้ก็ 23 โลลิตรมีให้เห็นแน่นอนนะครับผมห้องเครื่องเดิมๆใสๆแบบนี้ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับตามจุด mark สีตามสีโรงงานนะอยู่ครบๆแบบนี้นะครับนี่คือสภาพห้องเครื่องที่ยังไม่ได้ผ่านการล้างสปาใดๆนะครับโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับผมคานด้านหน้านะฮะไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะฮะจุดน็อตต่างๆไม่เคยถูกขันไม่เคยถูกแกะ นะฮะแล้วก็จุดรูกลมๆพวกนี้ยังคมๆอยู่ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับผม นะครับแก้มขวานะฮะ mark สีหัวน็อตตรงไฟหน้าอยู่ครบน็อตไม่เคยถูกแกะไม่เคยถูกหยาบไฟหน้าแท้เดิมโรงงานไม่เคยเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็ซอกด้านในน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับผมหัวน็อตฝากระโปรงคมๆสวยๆฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานจุด label สติกเกอร์เดิมโรงงานแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกาไม่มีรอยโดนสาดสีใดๆมานะครับผมซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนนะครับ mark สีแต้มสีรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบๆสวยๆแบบนี้นะครับผมรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลขไมล์แค่ 4,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับกับราคา 369,000 ฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณนะครับผม 6,300 บาทเท่านั้นนะฮะใครอยากได้รถสวยไมล์น้อยผ่อนถูกนะ ผมแนะนำคันนี้นะครับเหมือนได้ป้ายแดงนะกับ Almera พันโทโบตัว EL นะปี 2022 เท่านั้นนะสนใจก็ติดต่อเข้ามา 0831318826 เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ